สวัสดีครับพบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆไม่มีกั๊กอีกคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพามาซ่อมพัดลม mitsubishi ครับบูชทรงกระบอกมีปีก นะฮะรุ่นนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำค่อนข้างยากนะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการถอดนะวิธีการใส่ นะครับว่าเราจะเปลี่ยนบูชใส่บูชยังไงนะครับ พัดลมตัวนี้นะครับยังไม่เคยถอดออกมาเลยนะฮะอย่างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะครับ เนี่ยแกนวันนี้เสียนะครับนี่นะเสียแล้วนะครับเนี่ยนะฮะ แกนเสียนะครับบูชเสียด้วยนะครับ เวลาทำพัดลมพวกนี้นะครับเก่าๆแบบนี้นะครับให้ตัดสายออกให้หมดนะครับเหลือไว้ดูสีหน่อยเดียวพออย่าทำทั้งสายนะครับอย่าทำทั้งสายนะครับ ก็มาเริ่มจากการเปลี่ยนบูชหลังนะเอาบูชออก บูชออกก็แคะออกมานะฮะ ฝามันมีฝาปิดผ้าซับน้ำมันอยู่นะครับเอาออกก่อนอย่างนี้ แล้วก็เอาผ้าซับน้ำมันออกมาทิ้งเลยนะครับอย่าไปใช้นะทิ้งเลย นะครับถ้าวิธีพื้นฐานนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ให้ใช้น็อตตรงนี้เนี่ย น็อตที่มันไขพวกนี้อยู่เนี่ยนะฮะ น็อตพวกนี้นะฮะแบบนี้น็อตมันนี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปในนี้นะฮะใส่เข้าไปในรูบูชนี่ ใส่เข้าไปในรูบูชอย่างนี้นะครับ รูบูชเนี้ย แล้วก็เอาไขควงนะครับ ไขควงเนี่ยแหย่ให้ตรงหัวน็อตนะฮะแหย่ไปให้ตรงหัวน็อตนะครับเนี่ยฮะแหย่ให้ตรงหัวน็อต แล้วตอกออกมาเลยนะฮะแล้วตอกมาเลย นี่ครับออกมาเลยนะ แบบนี้นะครับ นี่ เป็นน็อตเป็นบูช ทรงกระบอกมีปีกนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเสียหน้าหรือเสียหลังนะฮะถ้าเสียตัวใดตัวหนึ่งก็เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับทั้งหน้าทั้งหลังไปเลยนะครับ นี่นะ ก็บูชนี่ครับเอาผ้าซับน้ำมันใส่ก่อน แบบนี้นะครับ ก็เอานี้มาครอบก็ได้แล้วตอกลงไปก็ได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับก็เอานี้ใส่อีกชั้นหนึ่งนี่ครับ นะฮะ ก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ต่อ เสร็จแล้วด้านหลังนะครับ มาด้านหน้า แนะนำให้เพื่อนเอาแกนนะฮะ18 นิ้วของฮาตาริเนี่ยนะครับแกนมันจะใหญ่กว่า รูบูทนะฮะเอามาต่อบูทเก่าออกอย่างนี้นะครับนี่ ครับอย่างนี้ ออกมาแล้วนะครับ นะครับ นี่ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่เข้าไปนะครับ ผมลืมบอกไปว่า บูทปีกนะฮะต้องตอกเวลาเอาออกนะฮะต้องเอาออกจากด้านในออกด้านนอกนะฮะ คือต่อจากข้างในออกไปนะฮะต่อข้างนอกเข้ามาไม่ได้นะครับ นะเดี๋ยวเราไปตอกที่พื้นนะครับเวลาตอกเข้านะฮะผมให้ไปตอกที่พื้นนะครับตอกกับพื้นปูนนะครับเพื่อความชัวร์ห้ามตอกกับ โต๊ะแบบนี้นะครับเพราะว่ามันยวบมันไม่แน่นนะฮะมันไม่แน่น เวลา ตอกแรงๆแล้ว คอยมันอาจจะขยับตัวได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ครับเสร็จแล้วก็ นี้ใส่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ลงนะครับเอานี้ บังไว้ด้วยนะฮะกันหน้ามันเป็นรอยนะฮะ เราก็ใช้แกนเนี่ย18 นิ้วเนี่ยนะฮะ เอาทางด้านเกลียวยาวนะด้านท้ายลงนะครับเพื่อมันจะได้ทะลุไปลงอันนี้ด้วยนะครับอย่างเงี้ย นี่ครับอย่างนี้นะครับ ไปตั้งที่พื้นนะครับ ไปตั้งที่พื้นนะฮะเอาไอ้นี่ไปหนุนด้วยนะฮะไปหนุนด้านใต้อย่างนี้นะฮะนี่นะแล้วตั้งกับพื้นแล้วตอกนะครับ นี่นะ นี่ครับตอก พยายามตอกให้น้อยครั้งที่สุดนะครับนี่ก็คือครั้งเดียวผมก็ลงไปแล้วนะฮะ ครั้งเดียวพอ ครับ นะครับ นี่ ก็ใส่ แล้วก็หยอดน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็เรียบร้อยนะครับใส่เสร็จแล้วด้านหน้าด้านหลังครับ ก็มาเปลี่ยนแกนกัน นี่นะแกน mitsubishi รุ่นเก่าฮะ มีปล่องกลางตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะต้องเอาออกก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆใส่ไปเนี่ยทางนี้ต่อไม่เข้านะต่อไม่เข้า เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นที่เก่ากว่านี้อีกนะครับจำเป็นต้องใช้แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ต้อง ถ้าสูตรของผมนะฮะผมจะเจียวให้เป็นริ้วๆอย่างนี้นะฮะถ้าสูตรของผมนะครับเป็นริ้วๆ เพื่อที่ว่าป้องกันบางทีเนี่ยเราใช้กระดาษทรายจับขัดบางทีออกไปมากเกินไปจะหลวมเลยนะครับฉะนั้นผมจะทำให้มันเป็นริ้วอย่างนี้นะครับ นะมันจะเป็นคล้ายๆกลีบมะเฟืองเห็นไหมครับ จะเป็นคล้ายกลีบมะเฟืองแบบนี้นะครับ อันเนี้ยนะครับมันจะไม่มากเกินไปนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เป็น ใหญ่อยู่ด้วยนะครับเป็นแบบเฟืองใหญ่อยู่ด้วย ก็วัดซะก่อนนะครับนี่ สีแดงนี่สีแดงนี่นะครับ สีแดงนี่ เดี๋ยวตีกับพื้นนะครับตีกับพื้น ตีกระโต๊ะมันเขย่า โอเคเรียบร้อย นะฮะตามนี้นะครับ ก็ตั้งระยะทุ่นนะครับเพื่อนกลับไปดูคลิปตั้งระยะทุ่นนั้นเก่านะครับผมทำไว้แล้วนะครับ ไปดูตั้งวิธีการตั้งระยะทุ่นนะฮะ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ครอบ แล้วก็ดูระยะนะฮะ ดึงเข้าดึงออกดูก่อนนะฮะ ยังเป็นใบแท้อยู่นะฮะมิตซู ดั้งเดิมจากโรงงาน ครับเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะว่ามันใช้ได้หรือยังนะครับ รอบนี้ประมาทมากนะไม่ได้ลองเลยนะครับประกอบเลยนะครับมั่นใจมาก ก็เรียบร้อยนะครับ เครื่องเดินนิ่ง ไม่มีสั่นไม่แกว่งนะฮะใบศูนย์ดีนะฮะ100%ตัวนี้นะค่าซ่อมนะครับอยู่ที่280 บาท ซึ่ง ถามว่ายากไหมยากกว่ามิตซูทั่วไปนะแล้วก็ยากกว่าพัดลมอื่นๆหลายหลายยี่ห้อนะแต่ว่า ก็คิด 280 เท่ากับมิตซูรุ่นใหม่เลยนะครับอย่าลืมนะฮะไปกดติดตามผมใน YouTube ด้วยนะเผื่อFacebook Accident มีปัญหาอะไรขึ้นมานะฮะเราจะได้ไปดูคลิปดีๆกันได้นะฮะใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องค้นหาว่าช่างโห้นะครับก็จะเห็นช่องของช่างโห้นะฮะอยู่ใน YouTube แล้วก็ TikTok ก็มีครับพิมพ์แฮชแท็กช่างโห้ก็จะมีช่างโห้โผล่มาหลอกหลอนอยู่เป็นประจำสำหรับวันนี้สวัสดีครับ